ก็ขีบขีบไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเอาไหล่นะคะ เอาตรงนี้ไว้ระดับไหล่ ไว้ระดับไหล่ แล้วก็เวลานักเรียนกลิ้งนักเรียนกลิ้งเส้นกลางไว้ด้วยนิดนึง เราก็เอาเส้นกลางวางให้อยู่ตรงกลางหุ่นนะคะ กลางตัวหุ่น จากนั้นด้านข้างไล่ไปให้เรียบนะคะ ไล่ดึงไปข้างหลัง ดึงไปข้างหลังให้เรียบเลย เพื่อให้เขาแข็งแรงเวลาเราดึงมาทางนี้นะคะ กัดเข็มหมุดไว้เลย ให้มาอยู่ ให้ไปข้างหลังเยอะๆ เพราะว่าหุ่นเขากลมเขากลมไปข้างหลังกลมไป นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะ อันนี้ผ่านยอดอกมาจนถึงเส้นเอวนะ เพราะว่าเราจะให้เขามารวมกันที่เส้นเอว ก็โดย นักเรียนก็เอา จีบแรกก่อนนะคะ ที่นักเรียนเว้นไว้แปดเซน นักเรียนก็จับมาอย่างนี้นะคะ ดึงตึงมาให้หยุดแค่ยอดอกอันนี้ ค่อยๆดึงมานะคะ จับให้เขาเป็นลอนแล้วก็ดึงมา ให้เขาอยู่ที่นี่ พออันที่สองอีกแปดเซนนักเรียนก็จับลอนขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ จับลอนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เอาไปขึ้นไปข้างบนใกล้ห่างจาก ห่างจากอันแรกประมาณเว้นช่องไฟประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนนะคะ เขาก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะอยู่แถวๆนี้ ทีนี้อันต่อไปอีกแปดเซน เราก็จับ จับนะคะ ค่อยๆดึงไล่มา ดึงไล่มา ค่ะ ดึงไล่มา ให้ตึง ตรงนี้ตึง ตรงนี้เขาเหลือแค่ไหนปล่อยเขา แต่ว่าเราจัดให้เขาเป็น รูปนี้นะคะ ตรงนี้ก็เว้น อีกครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนนะคะ จากนั้นอีกอันหนึ่ง อันแปดเซนถัดไป นักเรียนก็ค่อยๆให้เขาเปลี่ยนทิศทางให้เขาลงข้างล่างนะคะ อยู่ข้างบนสามอันเริ่มลงข้างล่างสามอันนะ แล้วก็มา ตรงนี้ครึ่งนิ้ว ลูดไปอย่างนี้นะคะ ลูดไป ตรงนี้ครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่โบตรงนี้ เราจะใส่เป็นสายเพื่อให้เขาไปผูกเป็นโบ นะคะ ตรงนี้ก็ให้เขาค่อยๆเอียงลง ตรงนี้เขาก็จะอยู่แถวแถวเอวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจัดอีกนิดนึง เอาตรงนี้ก่อน เอาให้ชิดๆกันเลย ใกล้ๆกัน แล้วอีกสามเซน อ่าอีกแปดเซนนี้เขาก็จะค่อยๆลงมา อย่างนี้ถ้าสังเกตชายถ้าชายมันดีดขึ้นแล้วก็หย่อนลงมาเอาแค่นี้พอนะคะเพราะเขาเขาอันสุดท้ายแล้วนะ ลูดไปให้ตรงนี้สุดให้ตึงๆ เห็นไหม ก็จะได้ลักษณะนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะคะ ก็ได้ลักษณะนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยแล้วด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเนายึดไว้แล้วเราก็ใส่สายตรงนี้ที่เหลือเราก็จะพับสายเข้าไปนะคะ อ่า ทีนี้ให้นักเรียนใช้เตารีดช่วยนะคะ ก็เปิดไอน้ำไว้ก่อนใครมีเตาไอน้ำก็เปิดไอน้ำไว้นะคะเพื่อช่วย ให้แถวนี้มันเนียนสวยถึงใช้หุ่นเพราะว่าถ้าไม่มีหุ่นมันก็จะไม่กลมตามท้องเราไง ถ้าไปวางตามโต๊ะมันก็เป็นแบนๆพอมาใส่ตัวคนมันก็ดุ้งเข้ามันก็จะเป็นไม่เป็นทรงว่างั้นเถอะมันก็จะไม่เป็นทรงถ้านักเรียนอยากได้เป็นทรงนักเรียนต้องทำแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็รีด ใช้เตารีดรีดนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะอยู่สวยแล้วทีนี้เดี๋ยวนักเรียนก็ไปเนาเฉพาะด้านข้าง ถ้าคุณมีเตารีดที่ไซส์เล็กกว่านี้มันก็จะสะดวกมือนะคะ ถ้าคนไหน ซื้อเตาเล็กๆไว้ก็ได้นะคะมันก็จะสะดวกมือ ครูมีเตาใหญ่อันเดียวครูก็ใช้อันนี้แหละ นี่นะคะ ก็ลูดไปอย่างนี้ นักเรียนก็พยายามรีดให้เขาไหลไปตาม ตามนี้นะคะตามที่เราจัดไว้ รูดไปให้ตรงนี้สุดให้ตึงๆ นี่เห็นไหม ก็จะได้ลักษณะนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะคะ ก็ได้ลักษณะนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเนายึดไว้ แล้วเราก็ใส่สายตรงนี้ที่เหลือเราก็จะพับสาบเข้าไปนะคะ อ่า ทีนี้ให้นักเรียนใช้เตารีดช่วยนะคะ ก็เปิดไอน้ำไว้ก่อน ใครมีเตาไอน้ำก็เปิดไอน้ำไว้นะคะ เพื่อช่วย ให้แถวนี้มันเนียนสวยถึงใช้หุ่น เพราะว่าถ้าไม่มีหุ่นมันก็จะไม่กลมตามท้องเราไง ถ้าไปวางตามโต๊ะมันก็เป็นแบนๆ พอมาใส่ตัวคนมันก็ดุ้งเข้า มันก็จะเป็นไม่เป็นทรงว่างั้นเถอะ มันก็จะไม่เป็นทรง ถ้านักเรียนอยากได้เป็นทรง นักเรียนต้องทำแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็รีด ใช้เตารีดรีดนะคะ นะคะ เขาก็จะอยู่สวย แล้วทีนี้เดี๋ยวนักเรียนก็ไปเนาเฉพาะด้านข้าง ถ้าคุณมีเตารีดที่ไซส์เล็กกว่านี้มันก็จะสะดวกมือนะคะ ถ้าคนไหน ซื้อเตาเล็กๆไว้ก็ได้นะคะ มันก็จะสะดวกมือ ครูมีเตาใหญ่อันเดียว ครูก็ใช้อันนี้แหละ นี่นะคะ ก็ลูดไปอย่างนี้ นักเรียนก็พยายามรีดให้เขาไหลไปตาม ตามนี้นะคะ ตามที่เราจัดไว้ เห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ คราวนี้ก็เนานะคะ เนายึดให้ติดกันไว้ แล้วก็เย็บสาบหลบพร้อมกับ ใส่สายที่เราจะไปผูกนะคะ แล้วก็ ต่อตะเข็บข้างตามปกติ คอก็กุ้นหลบก็ได้ หรือจะใช้สาบหลบก็ได้ แล้วแต่นักเรียนทำนะคะ คลิปนี้ คราวนี้เราก็จะวางผ้าแบบนี้นะคะ ผ้าถุงหนึ่งผืนก็ประมาณ สองหลานะคะ สองหลา ก็กางออกแล้วก็วางชิ้นหน้าแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าด้านขวา อันนี้ชิ้นด้านด้านขวา นั้นชิ้นหน้าด้านซ้าย ด้านโชว์อยู่ข้างล่างนะ ส่วนอันนี้วางสันทบมาเป็นชิ้นหลังนะคะ ก็ตัดตามนี้เลย แล้วก็กิ้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีจับเดฟแล้วก็ไปเย็บให้ดูนะคะ จากนั้นเราก็จะแยกออกไปอย่างนี้นะคะ แยกออกไปช่องละแปดเซนแปดเซนนะคะ นักเรียนก็นับไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช้เจ็ดกีบก็พอนะคะ จากนั้นก่อนที่จะ เอาแปะนี้นักเรียนปิดเกล็ดก่อนนะคะ ตัดปิดทีละช่อทีละช่อเอานะคะ ตรงนี้มันอาจจะหดหายไปนักเรียนไม่ต้องตกใจแปะไปเลยให้ได้รูปทรงนี้นะคะ ให้ได้รูปทรงนี้นะ พยายามปรับแต่งเอาให้ได้รูปทรงนี้ จากนั้นให้เผื่อตะเข็บออกมาเลย กว้างๆเลยประมาณสองนิ้วนะคะ ตัดเลย นี่นะคะนี่ข้างบนก็ประมาณนี้หนึ่งนิ้วแล้วก็ค่อยๆไล่กว้างมาประมาณนี้เท่าที่ครูทำนี่ดูตัวอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำนี่เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเย็บประกอบตัวส่วนอื่นๆเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะสวัสดีค่ะ